ครับตอนนี้ผมอยู่บนภูเขาไฟกระโดงนะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ ข้างบนภูเขาไฟกระโดงก็มี พระพุทธรูปนะครับองค์ใหญ่นะครับบิ๊กบุดด้าเลย นะครับซึ่งเป็นพระสุภัทรบพิตร พระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เขากระโดงแห่งนี้ก็อยู่ ไม่ไกลนะครับ จากอำเภอเมืองบุรีรัมย์ ก็ เห็นบล็อกเกอร์เขาถ่ายรูปผมขอเข้ากล้องด้วยแล้วกัน
พี่พีมา เชิญไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยว
แตะอ่างซะเลย
เอาก่อน
แตะอ่างได้ไหม
ได้ค่ะ
แตะอ่างเลย
วันเดือนเป๋ กดอัพครับ เดือนปี วัน เฉพาะหน้าครับ แต่ไม่เห็นอะไรนะเนี่ย
นั่นแหละคนถ่ายรูปนี่ก็ พี่ใหญ่นะครับ ฉายาใหญ่พันทิพย์
โอ้ใช่ใหญ่ๆครับ
ฉายาใหญ่พันทิพย์เล่นกอล์ฟเก่งมาก
เอาดิเอาอีกทีขออีกทีสมมติ
ครับก็นี่มาดูวิวทางด้านนี้บ้างนะครับมาดูวิวของ จังหวัดบุรีรัมย์ตรงนี้นะครับ ถ้ามองจากภูเขานะครับ อะไรครับ
ขออีกทีครับ
เอา
ขอที่ครบแล้ว
สดๆไปเลย นู่นคุณศรีลุงเจ้าของแฟนเพจ
ได้
Unseen Thailand 1.8 ล้านแล้วตอนนี้
วัน โอเค เดือนปีแนวตั้ง วันเดือนปี เอาแต่หน้า วันเดือนปี
นี่ก็เป็นบล็อกเกอร์ชั้นนำของประเทศไทยนะฮะเนี่ย
อยู่ตรงกลางกับอาจารย์ดอยนะครับ ขยับขยับนิดนึงขยับ
ครับอ่ะแยกตัวออกมาครับก็มาดูวิวของ จังหวัดบุรีรัมย์บ้างนะครับ นู่นก็ สนามไอโมบายนะครับสนามไอโมบายสเตเดียมที่เตะฟุตบอลนะครับแล้วก็ นู่นข้างหลังก็สนามช้างเซอร์กิตนะครับ สนามช้างเซอร์กิตที่แข่งรถนะครับดูนะครับ จริงๆจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเป็นที่ราบเรียบเลยนะครับเรียบไปเลยเรียบ นั่นก็เป็น ในเมืองนะครับ ผมเข้าใจว่าตรงนั้นน่าจะเป็นศูนย์ราชการนะครับ ครับก็เป็นสถานที่ที่ท่องเที่ยวที่ควรจะมานะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นอ่างเก็บน้ำ ไม่ทราบเหมือนกันอะไรนะครับ ก็ถ้ามาบุรีรัมย์ก็ต้องขึ้นมาเที่ยว ภูเขาไฟกระโดงนะครับ ในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับเดี๋ยวผมจะขอตัวไป กราบ พระสักนิดนะครับขอศีลขอพรครับ